สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 27 มกราคม 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ลุงวัย 62 ปีขี่จักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วงจอดนอนข้างทางเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 5:37 น.วันที่ 26 มกราคม 2568 ศูนย์วิทยุกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วง บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นกรุงเทพมหานคร ก่อนถึงแยกไฟแดงกุยบุรี 200 เมตร ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงส่งรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นสปาร์ค 115 สีขาวดำทะเบียน 1 กไก่ชชิง 9617 ประจวบคีรีขันธ์ สภาพล้มตะแคงติดอยู่กับตัวพ่วงของรถพ่วงยี่ห้อฮีโน่สีขาว ทะเบียนตัวแม่ 702394 ประจวบคีรีขันธ์ ส่วนตัวลูกทะเบียน 707415 นนทบุรี ซึ่งคนขับจอดนอนอยู่ไหลทาง ที่บริเวณท้ายรถพบร่างชายคนหนึ่ง นุ่งกางเกงยีนสีน้ำเงินขายาว สวมเสื้อแขนยาวสีดำ นอนหงายกับพื้นถนนมีเลือดไหลจากศีรษะนองพื้น ทางกู้ภัยตรวจสอบไม่พบชีพจร จึงทำการปั๊มหัวใจพร้อมทั้งประสานขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลกุยบุรีร่วมตรวจสอบ หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการปั๊มหัวใจ รวมทั้งการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติให้การช่วยเหลือ พร้อมทั้งหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลกุยบุรี ได้นำส่งโรงพยาบาลและทำการช่วยเหลือต่อ แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตลงในที่สุด ทราบชื่อต่อมาว่านายกรมชาวแพรกน้อยอายุ 62 ปี ชาวบ้านหนองตะเสือ ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในที่เกิดเหตุมีโชเฟอร์รถบรรทุกคันหนึ่งที่พบเหตุได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองขับรถมาก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บนถนน และมีคนเจ็บนอนอยู่ท้ายรถพ่วง จึงได้จอดและลงมาดูพร้อมใช้ไฟฉายส่อง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน แต่ก็ไม่ทัน มีรถเก๋งคันหนึ่งไม่ทราบรุ่นและยี่ห้อขับมาชนกับรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่จนรถกระเด็นไปติดกับตัวพ่วงของรถพ่วง แต่ไม่ได้ชนคน และขับต่อไปโดยไม่ได้จอดลงมาดู ตนเองจึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบ จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่านายกมลผู้ตายทำงานเป็นลูกจ้างของเทศบาลตำบลกม.5 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพิ่งขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากบ้านภรรยาที่ตำบลกุยเหนือ เพื่อกลับบ้านที่บ้านหนองตะเสือตำบลกุยบุรี แต่ไม่ทราบว่าขณะเกิดเหตุทำไมผู้ตายถึงขับขี่รถย้อนกลับมาทางสี่แยกกุยบุรีอีก เนื่องจากเป็นคนละทางที่จะกลับบ้าน โดยในส่วนของคนขับรถพ่วงนั้น ทางเจ้าหน้าที่ต้องไปปลุกให้ตื่นจากหน้ารถ โดยไม่ทราบว่ามีรถจักรยานยนต์มาชนท้ายรถตนเองแต่อย่างใด ซึ่งเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนจะได้ดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป ฮือฮาภาพถ่ายติดคล้ายกายทิพย์พระอุปคุตริมอ่าวประจวบค่ะ วันที่ 27 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีสองสามีภรรยาอาชีพขายประกัน ได้นำหนังภาพยนตร์มาฉายแก้บนที่วิหารพระอุปคุตริมชายหาดทะเลอ่าวประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่ได้มาอธิษฐานจิตขอพรบาลีขอให้สามารถทำยอดเงินขายประกันได้ 2 ล้านบาทภายใน 1 ปี แต่ปรากฏว่าสามารถทำยอดได้ 6 ล้านบาท และนอกจากนี้ยังมีพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาองค์หลวงปู่พระอุปคุตมากราบไหว้ขอพรโชคลาภและประสบความสำเร็จสมดั่งตามใจหมายมาแล้วหลายราย ต่อมากลุ่มเพนพุทธประจวบได้นำภาพถ่ายที่ช่างภาพอิสระในพื้นที่อำเภอเมืองประจวบ ซึ่งได้ถ่ายภาพวิวทะเลใกล้กับวิหารพระอุปคุตแล้วติดภาพแสงสะท้อนรูปคล้ายพระสงฆ์มาติดไว้ที่บริเวณหน้าวิหารพระอุปคุต โดยเป็นภาพป้ายไวนิลขนาดใหญ่พร้อมกับป้ายประชาสัมพันธ์งานตักบาตรเพ็ญพุทธ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาเที่ยงคืน โดยจะตรงกับวันพุธขึ้น 15 ค่ำ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมชาวพุทธ และนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาทยอยเดินทางมาชมพร้อมกับกราบสักการะหลวงปู่พระอุปคุตเป็นจำนวนมาก โดยมีความเชื่อว่าพระอุปคุตยังมีกายทิพย์อยู่จริงที่คอยให้พรบารมีประทานโชคลาภปัดเป่าโรคภัยให้กับผู้ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาที่เข้ามากราบไหว้ นายพิสุทธิ์ทัพพระรังสีหรือพี่เจี๊ยบ ช่างภาพอิสระเมืองประจวบและเป็นผู้ที่ถ่ายภาพนี้ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ภาพนี้ได้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2556 เวลาประมาณ 5:52 น.โดยสถานที่ถ่ายบริเวณชายหาดประจวบใกล้กับวิหารพระอุปคุตและสะพานสราญวิถี ซึ่งเมื่อถ่ายเสร็จแล้วได้นำไปลงใน Facebook จำนวน 9 ภาพ และก็ไม่ได้สังเกตละเอียดภาพที่นำไปลงว่าเป็นอย่างไรบ้าง ต่อมาได้มีบุคคลซึ่งเป็นเพื่อนใน Facebook ได้เข้าไปเห็นภาพดังกล่าวจึงแชร์ส่งต่อไปให้ประธานกลุ่มเพนพุทธ โดยมีความเชื่อว่าเป็นภาพคล้ายพระสงฆ์ แต่ตนเองยืนยันว่าภาพที่ถ่ายนั้นไม่ใช่ภาพบุคคลหรือพระสงฆ์ และสถานที่ถ่ายนั้นไม่ใช่เส้นทางที่พระสงฆ์เดินบิณฑบาต โดยภาพนี้ถ่ายเป็นภาพแรกลำดับที่ 171 ส่วนภาพที่ 2 อีกหนึ่งภาพลำดับที่ 172 ถ่ายต่อเนื่องกันห่างกันเพียง 1 นาที มุมเดียวกัน โดยเวลาตั้งค่ากล้องภาพถ่ายวิวขณะนั้น จะตั้งค่าเพื่อให้มีความคมชัดตลอดมิติภาพ จึงเป็นไปได้ยากที่จะมีภาพสีเหลืองจางๆ แต่มีความคมชัด ถ้าหากเป็นฝุ่นละอองหรือแมลงบินผ่าน ภาพจะไม่ออกมาในลักษณะนี้ โดยความคิดส่วนตัวจากประสบการณ์การถ่ายภาพคิดว่ากล้องจะจับภาพตามที่กล้องเห็น นายประธานคุณสวัสดิ์ประธานกลุ่มเพนพุทธประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ภาพนี้ถูกพบเห็นเมื่อวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2556 หลังจากที่มีการก่อสร้างและฉลองสมโภชองค์หลวงปู่พระอุปคุตได้ประมาณ 1 ปี ในวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ.
2555 โดยความเชื่อส่วนตัวและของชาวกลุ่มเพ็ญพุทธ ผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์และความอัศจรรย์ขององค์หลวงปู่พระอุปคุตที่ปรากฏกายให้เห็นเป็นกายทิพย์ เมื่อมีความเชื่อความศรัทธาในองค์หลวงปู่พระอุปคุตและอธิษฐานจิตขอให้องค์หลวงปู่พระอุปคุตแสดงปาฏิหาริย์ปรากฏภาพ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีอยู่จริง ตามพุทธพยากรณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นโดยความเชื่อของตัวผมเอง และหลายๆ คนเชื่อว่าเป็นความเมตตาของพระอุปคุตที่ปรากฏกายทิพย์ในภาพที่ได้ถ่ายออกมาให้เห็น เพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าพระอุปคุตนั้นมีอยู่จริง และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ